สวัสดีค่ะ กลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วกับเลยาชาแนล ชะนีมีช่อง ช่องสิสาระแนยืนหนึ่ง คนฮักเป็นร้อย คนปล่อยเป็นแสน ตื่นเช้ามากะเว้าพื้นคนโลดนะ อันบ้านฟ้าแฮงว่า โอ๊ย จะมันบ่มีเวียกเนาะ เลาะแต่เว้าแต่พื้นคนจังซั่นซี้ อันไปดูแลครอบครัวตัวเองให้ดีก่อน นู่นนั่นนี่ คำเว้าเก่าๆ พี่น้อง คำเว้าเดิมๆ ไร้สาระไก่กาอาราเล่นั่นแหละ แต่เขาก็บ่ได้ซ่าดอกว่า ปล่อยเขาจะเว้าไป ก็ว่าไป ก็เว้าพื้นเขาอีหลีหั่นละ แม่นบ่ อ้าว ผู้ใดเขาก็เว้า อยากเว้าก็เว้าทำแหม แต่เว้าก็อยู่ในหลักของความเป็นจริงเด้อจ้า บ่ได้ไปขึ้นตูขึ้นมึงขึ้นคิงขึ้นฮาใส่ใครเมื่อไหร่ล่ะ ใช่ไหมล่ะ แต่ว่าบ้านฟ้าน่ะมันต้องเข้าใจว่าบ้านฟ้าน่ะ คนแยกแยะบ่ออกก็หลายเด้อพี่น้อง ตาสีตาสาก็มีเฟซบุ๊กอะนะ คอมเมนต์มันง่าย เฮ็ดง่าย แชร์ก็ง่าย ว่าแต่คลิกก็แชร์โลด อันบ้านแดงนี่ สิมีคนเฮ็ดเป็น คนเฮ็ดบ่เป็น หรือว่าอันเพิ่นใช้สติปัญญาอยู่เด้ เอฟซีบ้านแดงก็ได้ บ่ได้มีปัญหาปวดหัว แต่บ้านฟ้าเนี่ย โอ้ บอกว่า ตลาดสด บ้านแดงน่ะซุปเปอร์มาร์เก็ตจ้ะสาว อ้าว ล่าสุดจ้ะ หลังจากถกเถียงกันเรื่องอันงานอำนาจเจริญ ก็บ่รู้ว่าจั่งใดดอก แต่ว่าเหมือนกับว่า อันเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้แหละ เหมือนจะไปแสดงหรือเปล่า อันนี้ตามข่าวที่เขาไป ที่แต่ละช่องแต่ละกระแสออกมาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็บ่รู้ดอก ฮอดมื้อจั่งใดก็ว่ากัน มันก็บ่ได้อันนี้ดอก เฮาก็เว้าไปตามข่าวตามกระแส เพราะว่ามีหน้าที่ทำอาชีพเป็นผู้สาระแนเนาะ แล้วเมื่อวานผู้จัดก็ออกมา ก็มาโยนขี้ เว้าภาษาชาวบ้านก็คือโยนขี้ให้เอฟซีผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องเว้าซื่อๆ ซะ เอฟซีผู้ใหญ่บ้านน่ะ 90% เขาเจ้าใช้สติปัญญา เขาเจ้าแยกแยะออก ถ้าเขาบ่แยกแยะออก เขาสิมาเชียร์ผู้ใหญ่บ้านติ แม่นบ่ล่ะ เขาบ่ไปอันคอมเมนต์พอปานนั้นดอก ก็โยนขี้ อะ ก็ว่าไปก็แล้วแต่ แต่ล่าสุดก็ได้ยินข่าวว่าลบโพสต์แล้วเนาะ บาดนี้ ทางตัวแม่ตัวมัมก็ว่า ซาสิเซาลำนั่นก็เซาได้อยู่ แต่ว่าลูกน้องนั่นสิบ่มีงาน ภาระลูกน้องหลายจั่งซั้นจั่งซี้ แต่บางเทื่อถ้าตัดสินใจว่ายุบอีหลี ลูกน้องเขาอาจสิไปหางานอื่น เขาอาจสิมีงานเด้ล่ะ แม่นบ่ ยุบบ่ยุบแล้ว อันย้านอายคนเนาะ ก็บอกแล้วว่าถ้ายุบไป เพราะว่าลูกน้องนั่นก็บ่ใช่ว่าสิได้งานเบิดคู่คนเด้ พอได้อยากได้กินนำแหน่ แต่ผู้ติดสอยห้อยตามบ่แม่นติ มีอยู่บ่กี่คนที่ได้ติดสอยห้อยตามไปนั่นไปนี่ พอได้ไลฟ์สดขายของแหน่จั่งซั้นซี้ งานก็บ่ได้มีเสมอ บาดนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดบางอย่างก็มีแต่เจ้านาย อย่างเช่นงาน ลองชุดแต่งงานนู่นนั่นนี่ ทำโลกกันสองคน เธอจะเอาเงินไปเปย์ลูกน้องเหรอ ก็ไม่ ก็มีแต่คนทำงานใกล้ชิดแค่นั้น อันหางเครื่องหางไอ้ผู้ใดอยู่จั่งใดล่ะ ไม่นอนเขาลิงอยู่ยโสพุ้น แม่นบ่ บางครั้งการปิดไป มันก็อาจจะเป็นการช่วยลูกน้องก็ได้นะ ตอนนี้ อันสมมุติว่าถ้าเขาสิลาออก เขาก็เกรงใจแม่นบ่ล่ะ มันบางเทื่อคนเฮาคิดบ่คือกันเด้ โอ้ย สิไป เดี๋ยวก็สิมีกระแส คือแบบว่าเขาได้รับแรงสนับสนุนจาก FC ทางพุ้นอยู่แม่นบ่ล่ะ ส่วนหนึ่งก็สิว่า โอ้ย ถ้าออกไปนี่ก็สิอัน มาว่ามากูอีกละว่า อันเนรคุณจั่งซั้นจั่งซี้แม่นบ่ บางคนเพิ่นก็อาจสิคิด เพิ่นก็เลยจำเป็นต้องอยู่ แต่ถ้าลองเจ้านายพูดสิ ฉันขออนุญาตบ่ไปต่อเด้อ อันผู้ใดอยากได้งานอยากได้การ ผู้ใดอยากทำมาหากินไปอยู่วงใดก็โอเคตามสะดวก เฮาสู้ต่อบ่ไหวแล้ว เว้าคำนี้บางทีมันอาจจะเป็นการปลดล็อกให้ลูกน้องมีงานทำก็ได้นะ ให้ลูกน้องมีชีวิตต่อไป ทุกคนต้องกินต้องใช้ ไม่ได้กินอากาศค่ะ ไม่ได้กินแอร์ค่ะ แม่นบ่ล่ะ เจ้าของกะไปส่วนของเจ้าของ เลยย่างไปสาระแนกับเขาอีก มึงไปรู้ดีกับเขา เอา ข้อยเว้าในมุมอีกมุมหนึ่งเนาะ บางทีมันอาจจะเป็นทางออกที่ดีก็ได้ แม่นบ่ ลูกน้องเขาอาจจะมีแบบว่า ติดอยู่นิดนึงในใจน่ะ อยากไปพอตุยแล้วแหละ ในใจเนี่ย โอ้ กูอยากติดปีกแล่นพุ้นแหละ แต่มันก็คา มันคา มันค้าง มันคา เพิ่นสิว่าเฮาเป็นคนบ่ดี จั่งซี้น่ะนะ ถ้าถิ่มนายไปก็สิว่าเป็นคนบ่ดี แต่ถ้านายประกาศว่ายุบวง ห่วย มันบ่มีทางเลือกก็ต้องไป ไปอยู่วงอื่นอาจสิดีกว่านี้ก็ได้ ไปทำอาชีพอื่นอาจสิดีกว่านี้ก็ได้ เคสตัวอย่างผู้จัดการช้างน้ำ อันผู้จัดการช้างน้ำนี่อวยนายตานาย แต่กาแฟก็บ่กินนะจ๊ะ ไม่ได้ใช้นะคะ โลชั่นกันแดดอะไรก็ไม่ใช้ของนายนะคะ ฉันไปเห็นคอมเมนต์มาแล้ว บอกว่าเมียใช้ อันโพสต์อวยนายฉ่ำ แต่เมียบอกว่าชีวิตสิพอส่ำนี้บ่ สิกลับไปดูแลร้าน ได้ร้านมาตอนใด ตอนที่หัวหน้าอยู่กับอดีตผัวเก่า ทุกคนชีวิตดีขึ้น เฮ็ดยูทูบก็มีช่องปัง ช่องเบิ่งงานกันหลาย ผัวก็หาเงินผู้เดียวก็ได้ ได้ออกรถใหม่ตึมตึมตึม ก็ได้มาเปิดร้านขายของชำ อันผู้ใดก็อยากไปอยู่แม่นบ่พี่น้อง แต่กี้นั่น แดนเซอร์มันก็พอ นางก็เลยลาออกพักยกมาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซาน แล้วก็เปิดร้านขายของชำ ตอนที่หัวหน้าพาอยู่กับอดีตอันผัวเก่านั่นล่ะ บ่ต้องย่อหรอก ผยบ ก็มีเงินมีทองก็มาเปิดร้านขายของชำมันเด้ บาดเนี่ย พอเหตุการณ์ตาลปัตร คนอยู่วงนายนี่ก็บ่ค่อยมี แดนเซอร์ก็บ่มี เมียก็ต้องกลับไปเต้นใหม่แม่นบ่ ซึ่งนางอยากเซาเต้นมาโดนแล้ว ไอ้นางเขาจะวางแผนแล้ว ตอนนั้นมีเงินมีทองเนาะ เฮ็ดหยังก็มีคนเบิ่ง ก็มาเปิดร้านขายของชำ ผัวน่ะอวย แต่เมียน่ะเริ่มตัดพ้อละจ้า เว้าถึงอันผัวเมียผู้จัดการเนาะ นั่นล่ะ โอ้ย คิดเบิ่งใหม่ คิดเบิ่งคักๆ อันบ้านฟ้าข้อยก็ปวดหัวปวดประสาทนำซุมบ่รู้เรื่องรู้ราวพี่น้องเอ้ย ข้อยนั่นยังแต่สิกินยาอิหยังก็อัน ว่าบ่อันนี้อยู่ แต่ว่าอ่านมามันก็ สูก็ได้เนาะ สูก็คิดได้เนาะ เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนเด้อพี่น้อง ตาสีตาสานั่นน่ะ โอ๊ย ข้อยละงึด อยู่กับพี่น้องบ้านแดงนี่ข้อยเลิศ ข้อยม่วน กุ๊บทีบ มีบ่กี่คนดอก มีบ่กี่คน แต่ว่าเว้าถึงว่าก็บ่ได้อิหยังมากมายดอก อันคลิปแตกแสนสิมีคนแตกหมู่มาอยู่จัก 10 คนซะ แต่ก็บ่ได้ทุกคลิป แต่อยู่บ้านแดงก็เลิศก็หยังเนาะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ข้อยสิไปกินกาแฟ มื้อนี้ข้อยมีงาน 10 โมงเนาะจ้ะ แล้วก็มีตอนแลง แล้วก็ตอนเย็นมีนัดไปกินข้าว ไปเอาสัญญาให้พนักงานนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย